ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบสอง กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็เช่นเคยนะครับ Head to Head ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับผมเล็งมาที่เป็นการ์ดของนักเตะ ที โอ ที วาย นะครับก็เป็นนักเตะในการ์ดของ ที โอ ที วาย คนแรกเลยนะครับที่ผมจะเอามารีวิวในคลิปคลิปนี้นะครับก็สำหรับ Jack Grealish นะครับเป็นการ์ดของ ที วาย ก็จริงแต่ว่าวิธีการแลกรับนะครับก็จะได้แลกรับจากช่องของ Star Pass นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เติม Star Pass นะครับก็จะเคลม Jack Grealish ได้เลยนะครับในช่องแรกนะครับเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมพาสนะครับอาจจะอยากจะสงสัยว่า Jack Grealish ดีหรือไม่ดียังไงนะครับก็ดูจากในคลิปได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูรีวิวนะครับเรามาดูค่าความสามารถของ Jack Grealish ก่อนเลยนะครับ Jack Grealish นะครับเป็นการ์ดนักเตะ ที โอ ที วาย นะครับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ boost ที่ใช้เป็น ball control นะครับอันนี้ของผมก็บวก boost มาระดับที่ เจ็ด นะครับนักเตะคนนี้นะครับเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับส่วนเท้าซ้ายก็ถือว่าเลข สาม ก็ถือว่าโอเคนะครับ skill move ใช้ได้ สี่ ดาวนะครับราคานะตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ราวๆประมาณ สาม เอ็ม นั่นเองนะครับ speed ต้นนะครับบวก boost แล้วนะครับก็ หนึ่งร้อยเอ็ด เลยนะครับ sprint speed แปดสิบเจ็ด นะครับจบสกอร์ แปดสิบเก้า นะครับยิงแรงดีนะครับ เก้าสิบสอง นะครับแล้วก็ยิงไกล เก้าสิบสี่ ก็ถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับส่งสั้นนะครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับส่งไกลดีนะครับ long passing นะครับ หนึ่งร้อย เลยนะครับวิสัยทัศน์นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ vision นะครับ หนึ่งร้อยสอง เลยนะครับ dribbling ball control หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับถือว่าเลี้ยงบอลดีคล่องแคล่ว ว่องไวไปกับบอลได้ดีนะครับ Agility เก้าสิบหก นะครับก็ถือว่าคล่องแคล่วไปกับบอลได้ดีเลยทีเดียวคล่องตัวมากนะครับส่วนเรื่องที่ไม่โอเคก็คือเรื่องของการหม่งนั่นเองนะครับเพราะว่า Jack Grealish ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้หม่งอยู่แล้วนะครับ สี่สิบสอง เองนะครับสำหรับค่า heading กระโดดก็น้อยมากนะครับ สี่สิบสี่ ด้วยนะครับกระโดดก็ไม่ดีเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเปิดหม่งนะครับสำหรับ Jack Grealish นี่คือจบเลยนะครับ นักเตะคนนี้ก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ Attack Work Rate High เลยนะครับเล่นเกมรุกได้ถือว่าโอเคนะครับขึ้นสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ Defense นะครับก็อยู่กลางๆนะครับ Medium นะครับ skill ที่ติดตัวมานะครับเป็น skill Roulette นะครับแล้วก็มี skill Playmaker ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จัดทีมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลง rank กันนะครับไปลองดูรีวิวกันใน rank นะครับไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของทีมเยือนเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับอยู่ในเสื้อของทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับออกจะเป็นสีเหลืองๆหรือสีไข่ไก่อะไรสักอย่างนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับก็มาในชุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสีฟ้ามาเลยนะครับ มาครับเกมเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายทีมเยือนได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับบอลอยู่กลางสนามที่โฟเดนนะครับ ออกมาที่โจนนะครับออกมาทางซ้ายนะครับลาฟาเอลเลอา พยายามจะไปโดนลุมสองครับยังไงยังได้อยู่ครับอยู่ที่เมนเดสอยู่ที่โจนตักมาลูกนี้ยังไงอ้าวไม่ออกด้วยครับเลเอาเหลียงจี้ขึ้นมาครับส่งเข้ากลางมาติดนะครับไม่ถึงปาดมาทางนี้ครับอยู่ที่กอเลสกาจะได้สวนแล้วนะครับผม สวนขึ้นมาอยู่ที่โอเว่นมองหาเพื่อนอยู่ยังไงเอ่ยลูกนี้จะไปซ้ายหรือไปขวาดีโอ้โหช้าแล้วครับโดนชนฉกไปแล้วครับ อยู่ที่เตลมันเข้ากลางมายังเอาคืนมาได้ครับกอเลสกาอยู่ที่ Jack Grealish มาครับจับบอลครั้งแรกมาครับผิวมาเลยครับคล่องตัวดีมากนะครับสำหรับ Jack Grealish หลบมาได้ครับอ้าวโล่งๆอย่างนี้กอเลสกายังไงสับด้วยขวาเรียบร้อยดีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วเป็นกอเลสกาของเรานั่นเองนะครับไม่ยอมเข้าบอลปล่อยโล่งๆเลยครับจังหวะนี้โอ้โหมีเวลาแต่งบอลนานเลยนะครับ ขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยนะครับ มาดูเกมมันต่อครับอยู่ที่เลอา มาที่โจนนะครับ โจนพยายามจะพิวบ้างครับยังไงหนีมายังไม่ผ่านเจอดักสองคนคืนกับหลังมาครับอยู่ที่โฟฟาน่า มาที่ฟันไดเล่นชิงกันอยู่สองคนปาดเข้ากลางมาอยู่ที่โฟเดน โฟเดนปาดมาทางซ้ายครับนี่เมนเดสไหลมาสวยลูกนี้คืนกับหลังมา กลับมาที่โฟเดนปาดมาทางซ้ายครับยังไงโจนโอ้ติดครับลูกนี้เอายังไงเอ่ยซานโชเข้ากลางมาที่โอเว่นเหลียงจี้ขึ้นมาเพื่อนทางซ้ายมีครับต่อมาที่เดอปอเดอปอไหลมาที่ Grealish Grealish เลี้ยงจี้ขึ้นมาครับยังไงพลิกหลอกหนึ่งอยู่หนึ่งจังหวะหลอกอยู่ยังไงเอ่ยเลี้ยงเข้ามาสับยังไงอื้อหือเกือบไปครับติดฟานไดไม่งั้นได้โชว์แล้วนะครับสำหรับ Jack Grealish จะโดนสวนนะครับลูกนี้อยู่ที่ดีโก้โชต้าปาดเข้ามายังไงสองคนแย่งกันเองครับเลเอา คืนกลับมาที่ออโน ออกมาทางขวาที่ซานโชนะครับจะได้สวนนะครับทีมผมปาดมากอเลสกาสวยยังไงลูกนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมาสายมีขวามีเลือกมาทางซ้ายที่ Grealish ครับ Grealish พลิกมาหนึ่งจังหวะหนีออโนมายังไงเลี้ยงจังประกบอยู่พลิกมาสวยสองจังหวะยังไงอ้าวยงโล่งนี่ครับสับดีครับลูกนี้ติดยังไงเอ่ยเบิ้ลขึ้นไม่ได้ครับเดอปอลูกนี้ยังไงโอเว่นโอ้โหนวลอยู่หน้าประตูครับโจนเอาละครับจังหวะนี้จะได้สวนบ้างแล้วครับทีมเยือนปาดมาสวยลูกนี้ยังไงหลุด ยังไงเอ่ยแมสซี่โอ้โหยิงลูกนี้ เทอร์สเตเก้นผมออกมาปิดมุมไว้ก่อนนะครับมุมมันเลยเหลือน้อยครับยิงถากเสาออกไปหมดเวลาเลยด้วยนะครับ ก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูเกมมันต่อนะครับในครึ่งหลังนะครับซานโชเข้ากลางมา เดอปอ ปาดมาที่ Grealish อีกแล้วเลี้ยงจี้กินตัวขึ้นมาครับใส่ skill ไปหนึ่งทีสองที ยังไงเอ่ยยังได้อยู่ มีโล่งๆอยู่คนหนึ่งนะครับจะส่งไหมไม่ส่งอ้าวไม่เข้าอีกแล้ว Grealish สับดีครับลูกนี้ด้วยขวา เป็น สองศูนย์ เลยครับแล้วเป็น key player ของเรานะครับสำหรับ Jack Grealish นั่นเองนะครับก็ถือว่า เด็ดดวงนะครับสำหรับถึงจะเป็นตัว star pass ที่แจก จาก pass ก็จริงนะครับก็เกลื่อนเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับ Jack Grealish นะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าผมเอามาเล่นแล้วก็จับก็ก็โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆที่ไม่ได้เติม pass ก็ลองหาซื้อในตลาดได้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ สาม เอ็ม กว่านะครับ มาดูเกมกันต่อนะครับ ตอนนี้เมนเดสปาดออกมาทางซ้าย เลเอาถึงบอลแล้วเหลียงจี้ขึ้นมาโยนเข้ามาลูกนี้ปูโยโคกออกมาก่อน ยังเก็บได้ครับอยู่ที่โจน อยู่กอเลสกาปูนเปลี่ยนอยู่ยังไงลูกนี้จะได้สวนอีกแล้วโอเว่นยังไงเอ่ยสายมีมาที่แก๊กกิลิตเหลียงจี้กินตัวเข้ามาหนึ่งจังหวะหลอกสวยหลุดมาได้ครับเจอฟันไดหลุดฟันไดมาอีกหนึ่งยังไงลูกนี้จะยิงหรือจะโยนจะส่งหรือยังไงดีโอ้โหหมุนอยู่ยังไงติดโดนแย่โอ้โห มันจับยาโฟเดนสับโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับลูกนี้ เกือบได้สามแล้วนะครับ จังหวะ Grealish มันไปนัวเนียอยู่หน้าประตูครับเลยไม่ได้ลูกที่สามฟานไดออกมาทางซ้ายที่โจน โจนปาดเข้ามาโฟเดน อยู่ที่เลเอานะครับเลเอาพยายามจะพลิกอยู่หนีกอเลสกามาได้ติด ซานโชปาดมาโอเว่นเอาอีกแล้วจังหวะนี้เข้ากลางมาที่โฟเดนยังไงเอ่ยจิ Grealish มีวิ่งทำทางไปปาดมาลูกนี้ไงอื้อหือจับไม่ดีครับ ยังได้อยู่นะครับโอ้โหโดนสวนกลับมาที่เมสซี่ โดนเดอปอไปเอาคืนมาแล้วยังไงเอ่ยลูกนี้โฟเดนทันไหมไม่ทันครับ ติดออโนนะครับเข้ากลางมาที่โชต้าอยู่ที่โฟเดนโฟเดนปาดมาสวยลูกนี้ไม่วิ่งโชต้า คืนมาไม่ดีครับ ยังเก็บมาได้ปูโย ออโนเข้ากลางมาที่กอเลสกา กอเลสกาเลี้ยงจี้ขึ้นมามาส่งสติ๊กเกอร์อะไรตอนนี้อยู่ที่ซานโช ปาดมาโฟเดนยังไงไปพลิกติดโจน อยู่ที่เมนเดสออกมาที่โฟฟาน่า มาที่โจนนะครับโฟเดน คืนกลับมาไม่ดีครับโดนตัดได้เอา ตัดคืนกับอีกเตเลมัน โจนเข้ากลางส่งบอลไปมาอยู่นะครับสรุปก็จบไปเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับ key player ของเรานะครับก็คือ Jack Grealish นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ key player ของเรานะครับก็คือ Jack Grealish นั่นเองนะครับก็ถึงแม้จะเป็นตัว Star Pass ก็จริงนะครับถึงว่าจะเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะครับแต่ผมว่าผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่เล่นเข้ามือก็ถือว่าแจ่มมากนะครับสำหรับ Jack Grealish นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ เลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะเติม pass ดีไหมนะครับถ้าตัดสินใจอยู่ว่าจะเอา Jack Grealish มาเล่นดีไหมก็ถือว่าผมบอกได้เลยว่าถือว่าเด็ดดวงนะครับแล้วก็ Star Pass นี้นะครับถ้าทำครบก็ยังแจกอีกสี่ตัวด้วยกันนะครับถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับสำหรับ Star Pass ที โอ ที วาย นี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเติมดีหรือไม่เติมดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับถ้าอยากได้ก็ลองหาซื้อในตลาดได้ราคาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเก็บเงินแป๊บหนึ่งก็น่าจะทันนะครับสำหรับตัว Jack Grealish นั่นเองนะครับก็ สาม เอ็ม กว่าอีกสักพักผมว่าราคาน่าจะลงอีกเยอะครับเพราะว่ามันเป็นตัว Star Pass นะครับใครที่เติม Star Pass ได้ก็ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับค่าความสามารถของ Jack Grealish ก็ถือว่าเด็ดดวงนะครับไปกับบอลได้ดีคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับแล้วก็มี skill หลายอย่างนะครับ skill move ก็ใช้ได้ถึงระดับสี่ดาวเลยนะครับยิงก็ถือว่าโอเคนะครับเสียอย่างเดียวก็คือลูกโหม่งนั่นเองนะครับตัดไปได้เลยนะครับเรื่องกระโดดกับเรื่องลูกโหม่งนะครับสำหรับ Jack Grealish นะครับก็ นานๆกว่าจะได้เห็นเขาหม่งสักทีหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากผมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ